Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกร กับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุด ออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาท หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆ สนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด เมษายนเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เรื่องเพชรไว้ใจเรา Future Gems โดย CEO Tony รัชพล ผู้นำเข้าเพชรแท้มาตรฐานอันดับหนึ่งของโลก ทั้ง จี ไอ เอ HRD และ IGI ได้เลือกเพชรตามสเปคที่ต้องการ ได้ออกแบบตัวเรือนตามที่ใจชอบ และได้กำหนดงบประมาณด้วยตัวคุณเอง นึกถึงร้านเพชรต้อง Future Gems เท่านั้นนะครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม เอฟ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ Level หนึ่ง จาก Nelson Lab ปกป้อง สาม ชั้น กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ข่าวสารเนี่ย ถ้าจะนับจำนวนข่าวนะครับ มีไม่ค่อยเยอะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องนึงที่เจาะลงไปลึกหน่อยนะครับ ยังไงก็ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของเอริกแรมซี่นะครับ ผมก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าเขาไม่ได้ทำ set piece อย่างเดียว โอเค เขาทำ set piece บ้าง แต่ว่าหลายท่านก็จะไปจำว่า ไอ้นี่แหละโค้ช set piece นะครับ แล้ว set piece แมนยูเนี่ยไม่ได้เรื่อง นะ <laughs> คือเขาทำนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใน เขาเรียกว่าไง หนึ่งในบทบาทของเขาเท่านั้นเอง ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการประกาศจากสโมสรแล้วว่า อ่ะ จากนี้นะครับ แรมซี่ก็จะไปทำมินเนโซตายูไนเต็ดนะครับ ทีมในเมเจอร์ลีกสหรัฐ ฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมติต่อไปแมนยูไนเต็ดยังเสียประตูจากลูก set piece <laughs> ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเอริกแรมซี่แล้วนะครับ ก็ต้องว่ากันไปทั้งทีมโค้ช นะครับ เขาก็จะช่วยกันทำนั่นแหละ ถ้าดีก็ชมทั้งทีม หมายถึงทีมงานนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ดีนะครับ ก็วิจารณ์กันไปทั้งทีมงานนะครับ ตามนั้นนะฮะ ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องราวที่วันนี้เราจะมาคุยกันยาวหน่อยนะครับ ก็คือเอ่อรายการ Monday Night Football ครับ ของ Gary Neville แล้วก็ Jamie Carragher นะครับ ก็มีการวิเคราะห์เรื่องราวของ Manchester United ทั้งในเรื่องหลังบ้านนะครับ แล้วก็แท็กติกในสนาม นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็มีการพูดถึงการตัดสินอนาคตของ เอริก เทนฮาก ในมุมของเซอร์จิม แรดคลิฟ แล้วก็ เอเนออส นะครับ ซึ่ง แกรี่ เนวิล เนี่ยเขาก็ให้ข้อสังเกตครับว่า เขาเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซอร์จิม เรดคลิฟเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรทันทีทันใดนะครับเขาจะไม่เป็นคนที่ปล่อยสถานการณ์ให้มันผ่านไป นะครับแล้วค่อยไปตายเอาดาบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วไม่ใช่เซอร์จิมเท่าไหร่ อย่างเช่นเนวิลก็บอกว่าอ่ะคุณลองดูการดึงโอมาเบราดานะครับมาจากแมนซิตี้เป็น ซี อี โอ นะ แล้วลองดูการพยายามทาบทามแดนแอชเวิร์ธมาจากนิวคาสเซิลซึ่งมันใช้ระยะเวลานานหน่อยตอนนี้เพราะว่ามันคุยเรื่องค่าชดเชยอยู่ นะครับมันจะต้องมีการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว นะครับอย่างที่ เราเห็นกัน นะครับ ส่วนในมุมของเอริกเทนฮากเนี่ย แกรี่เนวิลก็ เชื่อว่าเซอร์จิมเรดคลิฟนะครับแล้วก็เซอร์เดฟเบรลฟอร์ดเนี่ย พวกเขาน่าจะรู้ว่าเทนฮากเนี่ยจะได้เป็นผู้จัดการทีมในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าคืออาจจะคิดไว้แล้วว่า จะใช้เทนฮากเป็นกุนซือต่อไหม นะครับเนวิลบอกว่า เขาคิดว่า เซอร์เดฟเซอร์จิมเนี่ยไม่น่าจะไปรอจนถึงเดือนพฤษภาคมแล้วค่อยไปตัดสินใจหลังจากนั้นตัวเลือกก็น่าจะน้อยลง นะครับ โอเคแหละในช่วงเวลาที่แมนยูไนเต็ดรู้ว่าระบบสรรหานะครับระบบหลังบ้านต่างๆมันแย่ นะครับตัดสินใจในการซื้อตัวคนนี้ช้าโดนทีมอื่นเขาแย่งไปหมด นะครับไม่ใช่ทีมนำในตลาดซื้อขายอ่ะ นะครับเซอร์จิมเซอร์เดฟเขาก็จะปรับ นะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องกุนซือก็เหมือนกัน ถ้าเขาคิดว่าไอ้เรื่องสรรหาเรื่องหลังบ้านมันช้าโอเครีบดึงตัวเข้ามาเลยเรื่องผู้จัดการทีมเนี่ย บางทีเนวิลก็มองว่าเซอร์จิมเซอร์เดฟอินีออสเนี่ยอาจจะมีข้อสรุปแล้วก็ได้ เนวิลก็สันนิษฐานครับว่า มันอาจจะเป็นการตัดสินใจหลังจากรู้ว่าทีมจะได้ไป ยู ซี แอล ฤดูกาลหน้าหรือเปล่า นะครับติด top four ไหมแต่ประเด็นปัญหาคือซีซั่นนี้นะครับ top four เนี่ยโอเคได้ไป ยู ซี แอล อยู่แล้วแต่มันอาจจะมีที่ห้าด้วย ซึ่งก็ได้ยังว่าที่ห้าเนี่ยมันมาจากสถานการณ์ที่ถ้าค่าสัมประสิทธิ์ ของลีกอังกฤษเนี่ยมันดีจนได้โควต้าอันดับห้าก็ได้ไป นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่า แมนยูไนเต็ดจะ ไม่ได้ไป ยู ซี แอล top four เนี่ยถ้าดูจากตารางเนี่ยมันยากแหละแต่ top ห้าเนี่ยเราไม่รู้อันนี้ก็ต้องว่ากันไปกับ Tottenham Hotspur อันนี้คือดูจากคะแนนนะครับหลายท่านอาจจะบอกโอ้ยฟอร์มแบบนี้ไม่ได้ไปหรอกก็ว่ากันไป แต่ในเรื่องของคะแนนเนี่ยตามทฤษฎีนะครับมันก็ ยังพอมีลุ้น นะครับ ซึ่งเนวิลก็บอกถึงเรื่องแท็กติกด้วย นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของเทนฮากพูดถึงเรื่องการตัดสินใจเรื่องกุนซือไปละ ทีเนี้ยไปดูเรื่องในสนามบ้าง เนวิลก็บอกว่า มันไม่มีใคร รู้เลย นะครับว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นในสนามเกมต่อๆไป เพราะว่าวิธีการเล่นเนี่ยนะครับมันมีปัญหา ทุกคนดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เรารู้นะครับว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสนามเนี่ยโดยเฉพาะ ในแผงมิดฟิลด์เนี่ยมันคืออะไร นะครับ ทางเนวิลเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยจัดรายการ Monday Night Football นะครับกับเจมี่คาร์ราเกอร์นี่แหละ ตั้งแต่ช่วง เปิดฤดูกาลละ นัดแรกเลยนะครับที่เจอกับวูฟ ตอนนั้นเนี่ยเทนฮากใช้คาเซมิโร่เป็นกลางต่ำใช่ไหม แล้วก็กลางตัวบนสองคนนะครับเขาใช้เมสันเมาส์กับบรูโน่เฟอร์นันเดส สองคนนี้ ซึ่ง โอเคคาเซยืนต่ำตรงนี้นะครับ เมาส์กับบรูโน่ยืนสูงขึ้นไปทีนี้ พื้นที่ที่คาเซมิโร่ต้องรับผิดชอบอะครับในด้านกว้างมันเยอะมากคุณลองคิดดูนะ กลางตัวต่ำยืนปักคนเดียวแล้วก็ต้องรับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมดมันจะเกิดพื้นที่ในส่วนข้างๆคาเซมิโร่ครับ ซึ่งมันเยอะมาก แล้วมันก็เป็นปัญหามาโดยตลอด มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น แปดถึงเก้า เดือนแล้ว แล้วพวกเขาก็สลัดมันทิ้งไม่ได้ นะครับซึ่งเรื่องนี้เนวิลก็วิเคราะห์แบบแฟร์ๆนะว่ามันเป็นปัญหาทางเชิงแท็กติกจริงๆ นะครับเนวิลก็บอกว่าอ่ะมันชัดเจนว่าเทนฮากจะต้องถูกตัดสิน ด้วย ผลงานแล้วแหละในช่วงท้ายของฤดูกาล และการได้ไป ยู ซี แอล เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับมันคงจะมีความต้องการหรือว่ามีมาตรฐานในในฟอร์มการเล่นที่ เซอร์จิมเซอร์เดฟแล้วก็เอเนออสเขาขีดไว้นะครับแปลว่าถ้าคุณจะได้ทำต่อเนี่ย มันต้องมีฟอร์มการเล่นที่ชัดเจนในจุดที่พวกเขาตั้งค่าขั้นต่ำเอาไว้นะ ถ้าสมมติว่าขั้นต่ำเนี่ยเทนฮากไปไม่ได้มันก็ มีโอกาสเหมือนกันที่มันจะถูกตัดสินนะครับในทางใดทางหนึ่งอาจจะไม่ได้ทำงานต่อหรืออะไรแบบนี้ นะครับอันนี้คือในมุมมองของแกรี่เนวิลนะครับ อ่ะทีนี้ในเชิงแท็กติกในสนามเนี่ย เจมี่คาราเกอร์ก็วิเคราะห์ค่อนข้างจะลึกเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยไอเรื่องการถูกคู่ต่อสู้ส่อง ต่อเกมนะนะครับก็คือ ถูกคู่ต่อสู้สร้างโอกาสยิงต่อเกมเนี่ย เมื่อคลิปวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับข้อมูลจากข่าวอันกา The Athletic เนี่ย เขาบอกว่าห้าเกมหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ทีมโดนยิงไปเนี่ยรวมกันประมาณร้อยกว่าครั้งเกมเจอลูตันทาวน์นะครับโดนไปประมาณยี่สิบสองครั้ง เกมเจอฟูลแลมเนี่ยโดนไปสิบเจ็ดครั้งนะครับซึ่ง อย่างที่เราเคยคุยกันไปไอ้เรื่องนี้มันเป็นปัญหา เชิงแท็กติก นะครับที่ต้องแก้ในเรื่องของการฝึกซ้อมแหละ มันไม่เกี่ยวกับว่าตัวเจ็บเยอะนะครับมันไม่เกี่ยวกับว่าตัวหายเยอะแหละเพราะว่าไอ้เรื่องกลางโบเนี่ย เอาจริงๆนะเกมที่เจอกับเวสต์แฮมที่เจอกับวูฟที่ชนะ สี่สาม นะครับที่ไมนูยิงตอนนั้น มีลิซันโดมาร์ติเนสนะครับมีคาเซมิโร่นะครับ แต่ประเด็นปัญหาคือ ในเกมเหล่านั้นแมนยูไนเต็ดก็โดนคู่ต่อสู้ ส่องประมาณเนี่ยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบครั้งเหมือนเดิม ฉะนั้นประเด็นตรงนี้มันคือปัญหาแหละครับ นะครับ ซึ่ง Sky Sport กับเจมี่คาราเกอร์เขาก็วิเคราะห์มาตรงนี้นะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยเทนฮากมองลูกทีมตัวเองโดนยิงต่อเกมนะครับไม่ใช่ประตูที่โดนยิงนะโอกาสที่คู่ต่อสู้ได้ยิงเนี่ยสิบหกครั้งหรืออย่างน้อยก็มากกว่าสิบสี่ครั้ง นะครับ ถ้าดูจากตารางตรงนี้เราก็จะเห็นว่า หกสิบสี่เกม นะครับที่เทนฮากคุมเนี่ยมีอยู่สิบสองเกมนะที่เขาโดนยิง มากกว่ายี่สิบครั้งต่อเกม นะครับคุณคิดดูในรอบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเกม อาร์เซนอลของอาร์เตต้าโดนไปเจ็ด เกมนะครับ เป๊ปโดนไปสี่เกมคล็อปโดนไปสองเกมแต่ว่าคุณดูจำนวนนะ เทนฮากคุมหกสิบสี่เกม มีสิบสองเกมที่โดนยิงมากกว่ายี่สิบครั้งโดนโอกาสยิงนะ อาร์เตต้าหนึ่งร้อยหกสิบหกเกมเอาขออภัยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเกมนะครับ โดนยิงเกินยี่สิบครั้งไปเจ็ดเกม เป๊ป สองร้อยเก้าสิบสองนัดที่คุม โดนยิงมากกว่ายี่สิบครั้งไปสี่นัดและคล็อปสามร้อยยี่สิบสองเกมโดนยิงมากกว่ายี่สิบครั้งไป สองเกมด้วยกัน คือถามว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเขาดันขึ้นไปสูงไหมเขาดันนะ เขา pressing สูงไหมเขา press นะ แต่เวลาลงไปรับ นะครับหนึ่งคือเขาลงไป compact กันเร็วและสองคือเวลาเขา press ข้างบนเนี่ยเขา press ดุแล้วก็ press กันเป็นระบบ นะครับนี่คือจุดที่มันมีความแตกต่างกันหรือแม้แต่ซิตี้ ซิตี้เนี่ยเคยมีปัญหาเหมือนกันในช่วง ที่เป๊ปเนี่ยเขาดันสูงขึ้นไปแล้วก็โดนโต้กลับแต่ทีนี้เป๊ปเขาแก้ปัญหาไงครับเขาซื้อเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็ว เข้ามาเสริมเพิ่มเติม นะครับซึ่งจุดเนี้ย มันสามารถที่จะป้องกันเกมโต้กลับได้หรือไม่นะครับเมื่อคู่ต่อสู้ตัดบอลได้นะครับแมนซิตี้จะไล่ตัดเกมเร็วมาก คือพอเสียบอลปุ๊บตัดเลย เสียบอลปุ๊บตัดเลยนี่มันคือ การฝึกซ้อมในสนามซ้อมในแท็กติกต่างๆนะครับผมว่ากุนซือในระดับสูงนะครับหลายๆคน เขาก็พยายามที่จะ ฝึกซ้อมในจังหวะที่ทีมเสียบอลเปลี่ยนแล้ว โดนโต้กลับเนี่ยนะฮะเปลี่ยนการครองบอลปุ๊บคู่ต่อสู้ได้บอลละ จะตัดบอลยังไงจะแก้ยังไง ซึ่ง คาร์ราเกอร์ก็บอกว่าในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจริงๆแมนยูไนเต็ดก็ผลงานดีนะแต่ มันอยู่ที่การเล่นเกมรับด้วยครับ คาร์ราเกอร์บอกว่าเขาไม่เคยเห็นทีมไหนที่เล่นรับแบบแมนยูไนเต็ดก็คือ press high with a deep block คุณ get ไหม press high คือดันสูงแต่ขณะเดียวกัน กองหลังก็รับต่ำไปด้วยในเวลาเดียวกันคาราเกอร์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะ มันไม่มีใครก็ทำสองอย่างนี้ในเวลาเดียวกันน่ะ ทุกคน press สูงหมด แต่เราก็รับต่ำด้วยนะครับ มัน ไม่ได้อะ อ่ะ นะฮะ ทีนี้ เนี่ย ดูจากบทบาทการยืนของ ค็อบบี้ไมนูนะครับเจมี่คาราเกอร์ก็เอาให้ดู นะตามภาพตรงนี้นะครับ ซึ่งอ่ะ เราจะเห็นว่ามันไม่ใช่ความผิดของค็อบบี้ไมนูนะ แต่คุณดูสิ่งที่ไมนูทำช็อตนี้นะครับ ถ้าคุณเป็น holding midfield หรือคุณเป็นกลางตัวต่ำ back four อยู่ทางซ้ายนะฮะแต่คุณจะเห็นค็อบบี้ไมนูเนี่ยนะครับอยู่ตรงจุดตรงนี้ คือเขาดันขึ้นมาสูงมาก นะครับฉะนั้นเนี่ยคาราเกอร์ก็เลยงงว่าอ้าวอย่างภาพนี้ ไมนู จะ drop ลงไปยืนต่ำเพื่อที่จะ mark อันเดรสเปเรราซึ่งเป็นกลางรุกคู่ต่อสู้ หรือคุณจะดันสูงไปเป็นหมายเลขสิบเป็นกลางรุกแล้วก็ไปบี้ใส่ กลางตัวต่ำของฝั่งฟูแล่ม นะครับซึ่งไมนูคนเดียวเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ไปคุมทั้งกลางรับฟูแล่มแล้วกลางรุกฟูแล่มได้อะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับไมนูไม่สามารถทำทั้งสองบทบาทได้ สุดท้ายมันก็เลย ป้องกันไม่ได้หมดแหละครับ เพราะว่า คนคนเดียว <laughs> มันคุมพื้นที่มากขนาดนี้ไม่ได้ นะครับ ฉะนั้น คาราเกอร์บอกว่าตั้งแต่ช่วงคิกออฟเลยตั้งแต่ช่วงเขี่ยลูกเริ่มเล่นเลยคุณย่อมต้องรู้ว่า บทบาทของคุณคืออะไร นะครับและมันอยู่ที่ coaching staff มันอยู่ที่ทีมโค้ช นะครับฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันไปคือเรื่องนี้มันมันไม่เกี่ยวกับตัวเจ็บละนะครับมันอยู่ที่การต้องไปแก้ในสนามซ้อมแหละนะครับว่ามันจะแก้ยังไง อ่ะนี่ครับภาพต่อไป ซึ่งตัวผมเองนะครับเคยเขียนในเพจแล้วก็นำเสนอในไลฟ์เป็นหลายรอบในคลิปเป็นหลายรอบแล้วว่าอ่ะปัญหากลางโบคืออะไร ปัญหากลางโบคือภาพนี้เลยครับ กองหน้าตัวบนดันไป press ข้างบนนะครับมิดฟิลด์ดันตามแต่กองหลังไม่ดันขึ้นไป นะครับไม่ว่า คุณจะเล่น pressing สูงหรือคุณจะเล่นรับต่ำก็ตามสิ่งที่คุณต้อง protect หรือว่าคุณต้องป้องกันให้ได้คือพื้นที่ระหว่างกองหลังนะครับกับกองกลางซึ่งคุณจะเห็นว่ามันมีเยอะขนาดเนี้ยมันคือพื้นที่ทองที่คู่ต่อสู้จะเจาะเข้ามาได้เลยนะ ถ้าคู่ต่อสู้เขาแก้ press จากข้างหลังมาได้ซึ่งการแก้ press ด้านบนของแมนยูไนเต็ดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรแต่ถ้าเขาแกะมาได้เนี่ยแล้วกลางมันเหลือโล่งขนาดนี้ มันมันไม่แปลกอะไรครับที่ เราจะโดนยิงนะครับโอกาสยิงของคู่ต่อสู้อ่ะสิบหกครั้งต่อเกมสิบห้าครั้งต่อเกมยี่สิบครั้งต่อเกมมันมันเกิดขึ้นได้เป็น เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้คือจังหวะการเล่นตอนที่ไม่มีบอลนะ ทีเนี้ยจังหวะที่มีบอลนะครับทางคาราเกอร์ก็บอกว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกันอ่ะเข้าใจว่าด้านบนเนี่ยเทนฮากเขา overload นะครับบางทีก็สอง สาม ห้านะครับสาม สอง ห้าอะไรก็ว่าไปซึ่งซึ่งมันพอเห็นวิธีนะครับว่าโอเคเขาจะดันสูงไปห้าคนนะเราเข้าใจว่าเทนฮากต้องทำยังไงนะแต่บางทีเนี่ยนะครับฟันเฟืองระบบในการเชื่อมบอลขึ้นไปเนี่ยบางทีมันมีปัญหานะครับยกตัวอย่างเช่นช็อตนี้วารานได้บอลวารานอยู่ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยคาราเกอร์ก็ชี้ว่าเนี่ยแล้ววารานได้บอลตรงเนี้ยนะครับแล้วเขาจะจ่ายให้ใครอ่าอย่างเช่นเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณดูแบ็คขวาดาโลนะครับดาโลเนี่ยถูกจับไปถูกจับไปดันขึ้นสูงเลยนะแล้วมันก็รับบอลจากวารานไม่ได้คอบบี้ไมนูก็อยู่ในลายสุดท้ายเพราะว่าโดน overload ขึ้นไปนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับจากหมายเลขสิบเนี่ยไปเล่นคล้ายกับการเป็นกองหน้าและวิกตอร์ลินเดเลฟก็ไม่สามารถที่จะรับบอลได้นะครับมันก็มีผู้เล่นหลายคนที่โดนฟูลแลมประกบอยู่ทีนี้ปัญหามันก็คืออ่ะแล้ววารานได้บอลตรงเนี้ยแล้วเขาจะจ่ายบอลให้ใครอ่าอันเนี้ยมันคือเรื่องของการเชื่อมบอลขึ้นไปข้างหน้านะครับแล้วมันก็เกิดปัญหาทีนี้พอสมมุติวารานได้บอลตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จ่ายบอลไปไหนไม่ได้นะครับสุดท้ายถ้าสมมติว่าพยายามจะจ่ายยัดขึ้นไปหรือเอ่อถ้ามันหาตัวจ่ายที่มันโล่งไม่ได้ก็ต้องจ่ายยัดนะครับพอจ่ายยัดให้เพื่อนเนี่ยจังหวะเนี้ยคู่ต่อสู้ก็รอตัดอยู่แล้วครับสมมติวารานจ่ายให้ตัวใกล้สุดนะน่าจะเป็นคาเซแล้วคุณดูผู้เล่นฟูลแลมเนี่ยเขาล้อมคาเซแล้วครับคือถ้าคาเซได้บอลใกล้ๆวารานตรงนี้นะคาเซได้บอลปุ๊บเขาพร้อมแย่งพร้อมตัดนะครับพร้อมฉกบอลเอาไปเลยอ่ะและแมนยูไนเต็ดก็จะเสีย turnover ก็คือเสียบอลให้คู่ต่อสู้แล้วก็โดนโต้กลับคาราเกอร์ก็บอกว่าเนี่ยมันกี่ครั้งแล้วนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องมาวิ่งนะครับตั้งแต่ด้านบนขึ้นมาแล้วก็วิ่งกลับไปในแดนตัวเองนะฮะภาษาบ้านเราคือวิ่งควายวิ่งไล่กลับไปในแดนตัวเองในฤดูกาลนี้มันมีกี่ครั้งแล้วนะครับคุณดูซิว่าใครวิ่งกลับไปบ้างนะครับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงเกินไปเช่นดาโลนะครับไมนูบรูโน่ลินเดเลฟต้องพยายามวิ่งกลับนะครับฉะนั้นไม่แปลกอะไรกับการที่ทีมจะมีอาการบาดเจ็บมากขนาดนี้อันนี้เป็นมุมของคาราเกอร์นะเพราะทุกคนเนี่ยใช้แรงวิ่งเยอะมากพอเสียบอลปุ๊บวิ่งกลับไปนะครับด้วยความรวดเร็วกล้ามเนื้อมันก็ต้องใช้งานใช่ไหมซึ่งนั่นแหละครับไอ้ตรงนี้มันก็เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บจริงๆแล้วคาราเกอร์ก็สรุปว่าเนี่ยถ้าคุณดูประตูชัยของฟูลแลมนะที่อีโวบี้ยิงนะครับที่อาดามาตราโอเร่เขาวิ่งโต้กลับไปเนี่ยคุณจะเห็นว่ามาคาส แรชฟอร์ดไม่ได้วิ่งแฮร์รี่แม็กควายกับคริสเตียนเอริเซนสองคนเนี้ย speed ไม่เร็วนะครับวิ่งไม่ได้ฉะนั้นบางทีมันก็เป็น massive problem ก็คือเป็นปัญหาที่ใหญ่หลวงนะครับทั้งตอนมีบอลแล้วก็ไม่มีบอลฉะนั้นที่ที่เราคุยกันไปเนี่ยนะครับกล่าวโดยสรุปก็คือ โอเคเข้าใจว่าตัวเจ็บเยอะไอ้ตัวเจ็บเยอะเนี่ยนะครับมันคือการขึ้นบอลจากแดนแรกไม่ได้อันนี้คือเข้าใจ ลิชาเนี่ยนะครับถ้ามี เขาอยู่นะลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ย เขาอาจจะสามารถขึ้นบอลจากแดนแรกได้อ่ะลูกชอขึ้นบอลจากแดนแรกได้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ จำเป็น นะครับจำเป็นเพราะว่าถ้าไม่มีลิชาขึ้นบอลเราอาจจะต้องใช้บอล direct บอลยาวมากขึ้นอันนี้เข้าใจแต่ทีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการค่อยๆต่อบอลลำเลียงบอลขึ้นไป นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนไม่มีบอลนะกลางกลางโบเนี่ยนะครับ อันนี้มันคือ structure ละมันคือโครงสร้างด้านแท็กติกละ นะซึ่งมันต้องมันต้องปรับต้องแก้ซึ่งถ้าปรับแก้ไม่ได้มันก็อาจจะสะท้อนไปถึงผลการแข่งขันไงซึ่งสุดท้ายมันก็คือตามที่คาราเกอร์กับเนวิลบอกครับ สุดท้ายเซอร์จิมกับเซอร์เดฟแล้วก็ผอ.กีฬาคนใหม่เขาจะต้องมาวัดที่จุดนี้ นะครับก็ว่ากันไปอ่ะเราก็มองที่ความเป็นจริงคือผมเข้าใจว่าบางท่านก็ support อยากให้เทนฮากคุมจนครบสัญญาอยากให้ได้โอกาสบางท่านก็เทนฮากเอาแล้วนะครับ คือเรามองที่หน้างานนะครับถ้าแท็กติกในสนามเนี่ยมันปรับได้มันก็โอเคไง เนาะก็ว่ากันไปนะครับ มาถึงเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะครับคือเรื่องราวของคริสวิลเลอร์ครับผู้สื่อข่าว tier สามจาก Daily Mail นะครับแต่ก็สุดท้ายเนี่ยทางคริสวิลเลอร์ก็รายงานข่าวนี้มานะครับรู้สึกกันตามมาจากแซมบลัคเฮิร์สนะครับแล้วก็พอวิลเลอร์รายงานเนี่ยก็น่าเชื่อถือในระดับที่เราสามารถที่จะ มา คุยกับแฟนช่องแฟนเพจรายงานเป็นข่าวได้ก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะฟังข้อเสนอของแอนโทนีในช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับแม้ว่าโอเคเข้าใจว่าก่อนหน้านี้จะซื้อมานะครับแปดสิบหก ล้าน ปอนด์ก็ตาม นะครับแต่แมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะปล่อยแอนโทนีไปจากทีมนะครับจากฟอร์มการเล่นทีมไม่ดีนะครับในเกมเจอฟูลแลมก็ไม่ได้ใช้งานเขาคิดดูว่าขนาดตัวสำรองเปลี่ยนเกมยังเลือกอามัดเดียโลก่อนเลยอะ กว่าจะส่งแอนโทนีคือถ้าจำไม่ผิดนาทีเก้าสิบแปด นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการขายนะครับเพื่อที่จะ ซื้อนักเตะใหม่เข้ามา มันก็ไม่แปลกนะครับถ้าคุณจะมองที่ฟอร์มของแอนโทนี นะครับแล้วก็เทนฮากก็ เราไม่รู้ว่าเขาจะได้ทำต่อไหมนะแต่ก็มีโอกาสที่ถ้าฟอร์มเป็นแบบนี้นะครับ หลังบ้านก็น่าจะพิจารณาว่า มันก็ต้องมีการปล่อยเหมือนกัน ซึ่งเทนฮากก็ถูกถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมเกมเจอฟูลแลมเนี่ยทำไมแอนโทนีคือตัวเลือกสุดท้ายอะตัวเลือกหลังจากอามัดอีก เขาไม่ฟิตหรือเปล่า เทนฮากก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องฟิตไม่ฟิตนะครับจริงๆแอนโทนีก็ฟิตนี่แหละแต่เรามีตัวเลือกมากๆหลายคนในแผงมิดฟิลด์ออกขออภัยในตัวริมเส้นฝั่งขวา เราเห็นฟอร์มของแอนโทนีแล้ว และเขาต้องพัฒนาฟอร์มตัวเองก็คือฟอร์มไม่ดีแหละนะครับ ผมเห็นในสนามซ้อม อ่าฉะนั้นนอกจาก แอนโทนีจะเล่นในเกมไม่ดีพักนี้อาจจะซ้อมไม่ดีด้วยฉะนั้นเนี่ย พอประเมินทั้งหมดแล้วจากเทนฮากฟอร์ซันกับดิอาโลรวมถึงกานาโชเนี่ย ควรที่จะได้ลงสนามมากกว่า นะครับก็ว่ากันไปฉะนั้นผมว่าณตอนนี้แอนโทนีไม่ใช่ลูกรักแล้วนะ <laughs> เพราะว่าโอกาสก็ลงการลงสนามเขาก็น้อยนะครับแต่ทีเนี้ย จุดที่จะต้องมาคุยแล้วนะนะครับก็คือเรื่องของค่าตัวที่จะขายแอนโทนีไป นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแอนโทนีเนี่ยนะครับ เขาถูกดึงมา จาก อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในราคาแปดสิบหกล้านปอนด์ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ย พอด้วยเนื้อตัวในสัญญาเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ห้าปีใช่ไหมตอนที่ดึงเข้ามานะครับมันตกค่าตัดจำหน่ายหรือ amortization ปีละสิบเจ็ดล้านปอนด์ นะครับซึ่ง สัญญาเนี่ยมันเหลืออยู่ตอนนี้ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ นะสำหรับแอนโทนีนะครับ ตอนนี้ แอนโทนีเนี่ยนะครับเหลือสัญญา สามปี นะครับเหลือสัญญาสามปีซึ่ง เหลือค่อนข้างเยอะ นะครับฉะนั้นเนี่ยเราเหลือค่าตัดจำหน่ายที่มากพอสมควร นะครับกว่าจะหมดก็คือปีสองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง คิดคำนวณดูแล้วเนี่ยถ้าสมมติจะขายแอนโทนีและได้ผล ดีนะครับ ในเชิงบัญชีก็คือไม่ขาดทุนอะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ส่งผลตัวเลขลบในบัญชีอะ มันต้องขาย ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะหกสิบล้านเนี่ยโอเคละ และหลายท่านก็จะถามผมว่าแล้วใครจะไปซื้อแอนโทนีเวลาเนี้ย หกสิบล้านอะใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายนั่นคือการบ้านของสโมสรครับเพราะว่าถ้าคุณตัดขายยี่สิบล้าน นะครับคุณตัดขายสามสิบล้านอย่างเงี้ย โดนนะครับ เอฟ เอฟ พี คุณโดนนะ นะครับ คุณตัดจำหน่ายปีละประมาณสิบเจ็ดล้านสิบแปดล้าน นะครับ นี่แหละคือจุดสำคัญ คุณคูณสัญญาที่เหลือไปอ่ะ นี่คือจำนวนที่คุณน่าจะต้องขายให้ได้นะครับคูณสามไปก็เท่ากับประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดหก ใช่ไหมประมาณห้าสิบสองล้าน ถ้าคุณขายได้หกสิบล้านนี่คือเคลียร์เลย นะครับผมเข้าใจว่ามันคงไม่มีใครมาซื้อในเวลานี้หรอกหกสิบล้าน นะครับฉะนั้น อ่ะจะต้องยังไงล่ะซาอุไหม ซาอุพร้อมช่วยไหมฮะ นะครับหรือว่ายังไงก็แล้วแต่คุณลองไปหาวิธีดูไม่งั้นนะครับก็ อาจจะ คุยกับอาเมียก่อนหน้านี้นะครับ ใช้วิธีในการ ปล่อยยืม เสียค่ายืมหรือปล่อยยืมก็จะไม่ต้องรับผิดชอบค่าเหนื่อยมันก็จะเป็นในส่วนนั้นไปก่อน สุดท้ายนี่อย่างที่เราคุยกันการที่คุณ ซื้อนักเตะคนหนึ่งในราคาค่าตัวแพงๆนะครับจ่ายค่าเหนื่อยแพงๆ แล้วเล่นไม่ได้นะครับแล้วอยากจะขาย แล้วมันอยู่ในยุคสมัยของ financial fair play มันอยู่ในยุคสมัยของกฎการเงินอย่างเงี้ย มันลำบากจริงๆครับฉะนั้นความพังของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด หลังบ้านนะในการ หานักเตะเข้ามาเสริมทีมคุณจะบอกว่าสองปีที่ผ่านมาในตลาดเนี่ยเทนฮากได้อำนาจเต็มก็ได้นะ สุดท้ายการเดินตลาดที่ผิดพลาดเนี่ยนะครับ มันส่งผลระยะยาวกับทีมจริงๆ เราอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับแอนโทนีละเราจะขายเขาออกไป นะครับ เนี่ยอย่างที่คริสวิลเลอร์บอก สุดท้ายเนี่ยนะครับ เราต้องพยายามเอาค่าตัวคืนกลับมาครึ่งหนึ่ง ซึ่งครึ่งหนึ่งของแปดสิบหกนะครับหารสองคือสี่สิบสาม แต่วิลเลอร์บอกว่าพวกเขาอาจจะ struggle หรือยากลำบากที่จะขายแอนโทนีในราคาสี่สิบสามล้านปอนด์ นะครับซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปนะ ถ้าสมมุติกฎการเงินบัญชีมันจะลงตัวมันต้อง ห้าสิบหกสิบ ล้านถูกไหม นะครับแต่สี่สิบกว่าล้านมันยังยากเลย ก็รอดูนะครับว่ามันจะมีวิธีปล่อยขายยังไงนะฮะ ซาอุช่วยด้วยเถิด <laughs> ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอาข่าวล่าสุดก็คือสโมสร ไม่โอเคละกับแอนโทนีแล้วก็พร้อมจะปล่อยตัวจากรายงานของคริสวิลเลอร์นะครับ อ่ะอย่างที่บอกฮะวันนี้ข่าวจำนวนข่าวนะมันมีไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเราเจาะลึกในประเด็นที่แกรี่เนวิลกับเจมี่คราเกอร์ นะครับไปวิเคราะห์กันในรายการของ Sky Sport นะครับท่านใดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับแกรี่กับคาราเกอร์อย่างไร ก็ส่งเข้ามากันได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่าง มันคนละประเด็นกับเฮ้ยให้โอกาสกันเถอะเบื่อเปลี่ยนโค้ชแล้วตัวเจ็บนะครับมันคนละเรื่องนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแท็กติกในสนามมันมีปัญหา มันมีปัญหาแล้วเทนฮากต้องพยายามปรับแก้ในเรื่องนี้ถ้าผมย้ำอีกครั้งนะถ้าปรับแก้ไม่ได้นะครับก็ก็ลำบาก แต่ถามว่าผม support บุคลากรทุกคนในทีมไหมตัวผมเองนะผม support นะครับ support ในที่นี้ก็คือ เราก็เป็นกำลังใจให้เขาทำผลงานได้ดีชนะทุกเกมมาละแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้ตามนั้นมันก็ต้อง มาวิเคราะห์จุดที่พลาดระหว่างเกมกันไปนะครับนะโอเค นะครับประมาณนี้ช่วงท้ายขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็น เมดิมาสครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับขอบคุณด้วยกับเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ฝากนี่นะครับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่ก็ผลิตภัณฑ์จากตรามือเหมือนกันนะครับอร่อยมากๆกรอบนะครับอร่อยนะฮะแล้วก็ Future Gems ครับ เรื่องเพชรไว้ใจเราฝากด้วยกับคุณ CEO Tony รัชพลท่านนี้หลายท่านสงสัยใครอยู่ข้างผมตลอด นะครับตอนผมไลฟ์ตอนผมรายงานข่าวก็เรื่องนี้ครับ <laughs> คุณ CEO Tony รัชพลนะครับกับเรื่องเพชรไว้ใจเราช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ซื้อสินค้าจาก Future Gems ครบ สองหมื่น บาทในเดือนแห่งความรักนะซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันจะหมดแล้วรับฟรีนะครับสร้อยหรือว่าจี้สวยๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ทิ้งท้ายครับกับ Suzuki Platinum Deal ครับดีลคุ้มขั้นสุดนะครับขอบคุณโปรโมชั่นดีๆจาก Suzuki ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งคนละหนึ่งครั้งนะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์รายงานข่าวนะครับหรือว่าอัปเดตข่าวประจำวันกันไปก็ฝากช่วยกันแชร์คนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับท่านใดที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทเพิ่มเติม ด้านล่างเลยนะครับ แอดไซน์ talk to nat นะครับที่เราแอดสามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านมากคิดเห็นประการใดคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเดิมนะครับเราก็จะมาเจออัปเดตข่าวกันไปเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ